นะตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะโดยลุงช่างทำ
ตอนนี้ก็กำลัง
ลงมือทำเองนะครับพร้อมด้วยยูทูบเบอร์
แจกไอศครีมนะคะ
นะก็ได้รับการสนับสนุนจากแม่แม่ FC นะครับที่คอยสนับสนุนนะครับคุณยูโรก็คุณยูโรธิดาเศรษฐีทำ ห้องน้ำ 5,000 บาทผ่านป้าสวนผักมาลุงไม่รู้เมื่อวานก็เลยไม่ได้พูดอะไรบอก ลุงไม่รู้จริงๆเมื่อวานเนี่ยคุณยูโรบอกว้าย
ก็แจ้งตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เลยบอก โอเคไม่เป็นไรก็อนุโมทนาสาธุกับ
มีเขินงานนี้
FC หลายๆท่านนะครับผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ร่วมทำบุญใหญ่กันมานะครับก็คงจะ
มีเขินงานนี้
มีโอกาสนะได้ทำธุรกิจนะร้อยล้านพันล้านกับคุณยูโรเนาะคุณยูโรเนาะ ไม่แน่นะอนาคตอาจจะมีน้ำปลาร้าคุณยูโรมาขายก็ได้เนาะอีกหน่อยคุณยูโรจะมาอยู่ที่ชุมชนวังปู่นะ เร็วๆนี้เราจะไปทำ ที่จอดรถ ให้กับคุณยูโรว่างั้นนะ
น้องแนนจ้ะ
ก็เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันเนาะสิ่งไหนที่เราทำช่วยกันได้แล้วก็จะช่วยนะครับ
อร่อย
นะส่วนด้านหอพระนะครับก็ยังมีวิหารคดที่เราจะทำเพิ่มนะครับเราก็จะค่อยๆทำไปเนาะเสือจะพึ่งเบื่อนะเสือนะ
เป็นแบบนั้นแหละ
จ่าเอ็มก็จะพึ่งเหนื่อยนะจ่า นะ เพราะจ่ามาที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยนะที่สามารถ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เพราะจ่าจะถนัดขับรถ
ขอบคุณที่
เกี่ยวกับเอกสารอย่างเงี้ยนะมาที่นี่ก็หิ้วถังปูนอย่างเงี้ยนะ
ป้าถ่ายหน่อยป้าสวย
โบกปูนเชื่อมเหล็กอะไรพวกนี้
เอาก้อนเดียว
อะไรที่ทำได้นะลุงช่างสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับทุกคนได้
ๆอีกหนึ่งก้อนนะ
นะครับ ไม่เลือกงานไม่จนเนาะเสือพาไปต่อไปก็ นะ หลังจากปั่นคอนเทนต์อีกหน่อยก็ต้องนะหิ้วปูนเนาะเสือเนาะ นะเอาใครอยากได้รางวัลที่หนึ่งเด้อหลังจากทำบุญแล้วนู่นนะ
ก็เตรียมเต็มกระปุกมานะ
เฮียอ้วนรออยู่นะ1 ถึง 9ระวังศูนย์นะงวดนี้ นะ
เมื่อกี้กลับหัวกับหางเขาก็นั่นอยู่โอ้ยผ่านตัวเดียวตลอด
ขันน้ำมนต์อยู่ในออฟฟิศเด้อใครอยากเห็นไปดูเด้อ นะ มันมีตัวเลขโผล่ขึ้นมา3ตัวหรือเปล่า
แล้วเราไปตัดใส่กระปุกเข้าช่องฟิตไว้
อยู่ในออฟฟิศอยู่ในออฟฟิศแอบไว้เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะไปแอบดู
จ้างบ้านเลยไปหาว่าพระ โคตรแล้ว
อ้าวไม่มีอะไรแซวก็แซวพระนี่แหละ <laughs> วันนี้ก็ถือว่าเราได้นะครับ พระนะครับมา7รูปนะครับเนื่องจากสถานที่เรายังไม่กว้างพอเนาะป้าเนาะ
ยังไม่เตรียมพร้อมปีหน้าค่อยว่ากันปีนี้ก็คุณย้ายมาใหม่
ครับ นะก็เป็น มหากุศลนะครับที่เราร่วมกับแม่แม่ FC ในปีนี้นะครับ พระภิกษุเรานิมนต์มา7รูป
ทำเป็นภายในจริงๆทำเป็นภายใน
ครับจริงๆว่าจะให้ป้านิมนต์มา9รูปเลยนะอย่างเพราะเราศรัทธาพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากนะ ก็ ด้วยความตั้งใจเนาะที่อยากจะทำบุญนะครับเลี้ยงพระนะครับ
ปีหน้าว่ากันปีนี้ก็ย้ายมาใหม่
คุณยูโรใส่เสื้อปู่สีอะไรครับ เกิดวันอะไรครับคุณยูโร
เกิดวันอาทิตย์
เกิดวันอาทิตย์เหรอครับแอดมินอยู่ในออฟฟิศหรือเปล่าเปรี้ยว
มีของพี่ยูโรก็มีนะเตรียมให้แกยังเนี่ย
เปรี้ยว เอาเสื้อสีแดงใส่ไซส์อะไรครับคุณยูโร 2X หรือ XXL คุณยูโร เอาแขนสั้นแขนสั้นมาตัวหนึ่งให้คุณยูโรใส่ดูหน่อย เป็นของขวัญจากลุงพลมอบให้คุณยูโรมาในเที่ยวนี้คุณยูโรจะมาอยู่ที่นี่3 อาทิตย์ นะจะมาพัฒนาตำบลอินแปลงให้ยิ่งใหญ่เนาะคุณยูโรใช่ไหม ทำเรื่อยๆ
ยายอยู่ตรงไหน
อันป้า
มันจะเล็กไปไหมคุณยูโร เนี่ยเบอร์ XL ที่ผมใส่มันจะเล็กไปไหมครับ ถ้าเป็นเสื้อแขนสั้นมันเป็นเสื้อไมโครเอ็นจะดูเล็กหน่อย
ให้ป้าไทยบ้านเอาถ้วย
ถ้ามันเล็กก็เอา 2X มาให้คุณยูโรดู เอาลองให้เพื่อนดูก่อน ถ้าสับ อันนี้ของลุงฮะมอบให้คุณยูโร ไม่ให้ซื้อครับไม่ให้ซื้อ ลองดูก่อนสิใส่ได้ไหมน่ะ
เอาแบบนี้ค่อยเอาแบบ
XL ใช่ไหมครับ
จะไปเอากระปุกอยู่กำลังจะไปเอากระปุกจาน
งวดที่แล้วอะไรออก60ใช่ไหมจ่า จ่างวดนี้ซื้อ50ไว้หน่อยมีไหมจะอ้วนมีไหม
กระปุกเลย
50 มีไหมครับ
ตรงนี้ก็มีก็ยาก แล้วเจ้าขึ้นมาเนี่ย้
โอ ผีบอกหนคนบอกเพิ่ม51บอก ป้าเอาอยู่บอก51นะป้า51ชุดเล็กชุดใหญ่2 ใบเอามา
บ่หุ่นคนบ่เฮิรน
กินไอศกรีม
ป้าจ่ายให้หน่อยเด้อ
กินไอศกรีมเย็นๆ
ป้าซื้อเยอะกว่าผมไหมครับพระคุณเจ้านู่นนะกำลังเลือกอย่าผมเอาแค่2 ใบพอ มีหมักไฟตามฤดูกาลผมนะครับ พันพระราชทานลูกใหญ่เท่าไข่เป็ดนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปชิมอยู่สวนของเสือโชคนะครับซึ่งเป็นFC ที่ติดตามลุงช่างนะครับก็ได้ไปเห็นสวนมะยงชิดนะครับที่เพชรบูรณ์ นะครับ
แล้วพี่โย
พูดอยู่นะแต่เราไม่สนใจเราไม่ได้กลับ แถมเด็กล่าออก
ทำยังไงเราจะกินหมดเนี่ยไอติมถังหนึ่งเนี่ย
หมด
เอากระปุกมาใส่ ไม่ใส่ตังไป เอามาใส่แช่ช่องแข็งค่ะลุงเก็บได้นาน
โป๊ะ เพราะว่าไปกินถ้าเราดูเลยเขาไปยาวเลยนะ
เก็บได้นาน เอา ใส่แช่ช่องแข็ง กลางตู้เย็นบ้านมีเยอะ
กินช่วยกันเด้อไอติมมันเยอะเด้อ มี FC มาบ่น่ะ
วิวครับวิว
อย่าลืมมากินไอติมกันเด้อไอติมเยอะมากเลย
แล้วยัง มาเด้อกินไอศครีมเด้อค่ะ
FC แก้ว
ดูก็
หลังจาก พระฉันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เชิญพวกเราเนาะมาทานข้าวร่วมกันนะครับ
มามามากินข้าวน้องกัน กินข้าวห่วมผ้า
ส่วนพระคุณเจ้านะครับก็จะมีรถ
ฝางห่วมตอนนะคะพี่น้อง
นะครับรถตู้ใบบุญนะครับ standby ที่จะไปส่งแล้วก็รถเสือใช่ไหมรถเก๋งใช่ไหมเสือ แล้วก็รถกระบะของลุงเสือนะครับ นะตอนนี้เป็นรถกระบะของลุงเสือแล้วพระนุสละไปแล้ว นะพระนุบอกไม่เอาแล้วนะ ยกให้พ่อนะ ให้พ่อกับแม่รับผิดชอบต่อนะ พระนุก็ปฏิบัตินะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะในทางสายพุทธนะครับต่อไป นะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มไม่กิน
เพิ่นมาอย่างไรผมก็ติดมือ
ทำงานสิ แต่คนสิว่า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ